สวัสดีครับ กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคระคังงองูจอจาน เอ๊ะจากจอจานอะไร ข้าไม่รู้ว่า จะต้องท่องอย่างไร ข้าไม่สามารถพูดคำว่ารอเรือได้ด้วย ช่างน่าอายเสีย ช่างน่าอาย ช่างน่าอาย I'm not good at Thai พูดภาษาไทยไม่ได้ครับ ช่างน่าอาย เป็นสิ่งที่น่าอายมาก อยู่ประเทศไทยแต่พูดภาษาไทยไม่ได้ เป็นสิ่งที่น่าอาย ผมเขินจริงๆ อายจริงๆผมฮาซึกาชิ พูดตามผมช้าๆนะครับฮาซึกาชิฮาซึกาชินะครับ แปลว่าเขิน อาย อะไรประมาณนี้นะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ shy ใช่ไหมครับ shy ใช่ครับสวัสดีครับ